สมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจ ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า และอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร น้อมเกล้าถวายจักรยาน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คัน แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานให้แก่ตัวแทนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ในถิ่นทุรกันดารจำนวน หกสิบ โรงเรียน โรงเรียนละ ยี่สิบห้า คัน ในโครงการปันน้ำใจปั่นสู่ฝันจักรยานเพื่อน้อง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร ค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ ชัยรัตน์ หิรัญยวสิทธิ์นะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการนะครับ หลักสูตร Executive MBA สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ จะเรียนถามอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยเล่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของโครงการปันน้ำใจปั่นสู่ฝันจักรยานเพื่อน้องเนี่ยนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปเริ่มต้นยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ โครงการนี้ก็ริเริ่มมาจากชมรม นิด้าไรเดอร์นะครับซึ่งเป็นชมรมจักรยานเป็นหนึ่งในกิจกรรมของทางสมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เราก็มาร่วมปั่นจักรยานกันนะเราก็คิดว่า ทางชมรมและสมาคมศิษย์เก่าน่าที่จะมีกิจกรรม เพื่อสาธารณประโยชน์ก็เลยริเริ่มคิดว่าเราจะ บริจาคจักรยานนะให้กับน้องๆเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของโครงการ ปันน้ำใจปั่นจักรยานสู่ฝัน เพื่อน้องเนี่ยนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับ ครับ อาจารย์ครับ โครงการเนี่ยเป็นความร่วมมือกันของหลายๆหน่วยงาน
ครับ
นะครับ ก็คือสมาคมศิษย์เก่านะครับ คณะบริหารธุรกิจ
ครับ
นิด้านะครับคณะบริหารธุรกิจของนิด้าด้วย
ครับ
แล้วก็ของอุทยาน
ครับ
นะครับ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติ
ครับ
นะครับ สิรินธรนี่นะครับ
ครับ
อยากให้อาจารย์ ได้กล่าวนิดนึง อธิบายนิดนึงถึงความร่วมมือกันระหว่างอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร
ครับ
แล้วก็ทางดรสนใจด้วยครับอาจารย์
ครับครับหลังจากที่ทางสมาคมและชมรมนิด้าไรเดอร์ได้ตกลงกันว่าเราจะทำกิจกรรมนี้นะครับเราก็ต้องหา หน่วยงานที่จะร่วมมือในการที่จะแจกจักรยานไปสู่น้องๆเด็กนักเรียนไปสู่ถิ่นกันดารนะครับบังเอิญผมก็ได้ รู้จักกับท่านดรสนใจวหยานนท์นะครับซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรนะครับก็เลยคุยกันนะออกมา ทางอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรก็เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อสิ่งแวดล้อมและก็การระบบนิเวศนะครับมานะการแจกจักรยานเนี่ยก็นอกเหนือจากจะช่วยเด็กนักเรียนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่รณรงค์เพื่อให้รักษาสิ่งแวดล้อมโดยการปั่นจักรยานด้วยนะครับเริ่มเป็นโครงการครั้งที่หนึ่งนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเราก็นำจักรยานนะฮะมาแจกเป็นจำนวน สองร้อย คันนะครับ หลังจากนั้นออกมานะครับก็ ท่านดร.ธงใจก็บอกว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยจะเป็นปีที่ สมเด็จพระเทพนะครับรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับมีพระชนมพรรษาครบรอบครบห้ารอบนะฮะก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะถวาย จักรยานนะครับนะฮะ ให้ไปสู่ เด็กนักเรียนในโรงเรียนซึ่งอยู่ในสังกัดของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็เลยกลายเป็นโครงการที่สองนะที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับซึ่งเราก็ได้ร่วมหาผู้บริจาครวมทั้งหมดนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับมาถวายให้กับสมเด็จพระเทพเพื่อท่านจะได้พระราชทานไปสู่ โรงเรียน ของ ตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศเลยนะครับออกมานะครับ
ครับอาจารย์ครับท้ายที่สุดนี้นะครับอยากจะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ได้ช่วยฝากอะไรนะครับบางอย่างนะครับไปถึงศิษย์เก่าแล้วก็อยากให้ท่านชวนเชิญศิษย์เก่านะครับได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ในอนาคตครับอาจารย์
ครับครับก็สำหรับศิษย์เก่า ที่จบไปจากคณะบริหารธุรกิจนะครับ ก็เราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแบ่งปันไปสู่ ชุมชนสังคมนะครับออกมานะกิจกรรมเพื่อสังคมที่ดำเนินงานโดยสมาคมศิษย์เก่าก็เป็นหนึ่งในช่องทางนะครับที่พวกเราจะมาร่วมได้ขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับในครั้งถัดๆไปนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ